นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนเชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู
ในชีวิตการอยู่ที่โรงเรียนของหนูเนี่ยหนูมีบทบาทหน้าที่สำคัญอะไรบ้างคะ
เรียนหนังสือค่ะ
อ่าประการแรกคือเรียนหนังสือใช่ไหมคะนอกเหนือจากการเรียนหนังสือเนี่ยหนูยังทำอะไรอีกคะในโรงเรียน
ทำความสะอาดบริเวณโรงเรียนค่ะ
ทำความสะอาดบริเวณโรงเรียนตามที่ได้รับมอบหมายใช่ไหมคะมีอะไรอีกไหมคะลูก
ปลูกต้นไม้ค่ะ
ปลูกต้นไม้นะคะ เก็บขยะค่ะหนูได้อะไรจากการทำกิจกรรมเหล่านี้บ้าง
ให้ความรู้ค่ะ
ได้รับความรู้
ฝึกทักษะอาชีพค่ะ
ได้ฝึกทักษะอาชีพค่ะ
มีจิตอาสาครับ
ได้แสดงถึงความมีจิตอาสาใช่ไหมคะอ่าเก่งมากเลยค่ะเด็กชายภูชิตการที่เรามีจิตอาสาเนี่ยมันเป็นการทำเพื่อใครคะ
เพื่อส่วนรวมค่ะ
เพื่อใครคะ อ่าเพื่อส่วนรวมนะคะเพื่อส่วนรวมแล้วผลประโยชน์ส่วนตนกับผลประโยชน์ส่วนรวมเนี่ยตามความเข้าใจของนักเรียนมันแตกต่างกันไหมคะ
แตกต่างค่ะ
อ่าเพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้นนะคะวันนี้นะคะครูก็จะมีกิจกรรมนะคะเป็นนวัตกรรมการเกมการศึกษานะคะชื่อว่าบันไดเศรษฐีแยกแยะ ผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวมนะคะมาให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะลูกอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นก่อนเลยนะคะ
วิธีการเล่นเกม เกมนี้นะคะจะเป็นการผสมผสานระหว่างเกมบันไดงูและเกมเศรษฐีนะคะ โดยไวนิลที่พื้นเนี่ยก็จะแทนกระดานให้นักเรียนได้ลงไปเดินเองในแต่ละช่อง คุณครูจะมีลูกเต๋ายักษ์นะคะสำหรับให้นักเรียนไว้ใช้ทอย เมื่อนักเรียนทอยได้หมายเลขใด นักเรียนก็จะต้องเดินไปตามช่องช่องนั้นนะคะ และเมื่อนักเรียนเดินไปในแต่ละช่องนั้นแล้ว คุณครูก็จะใช้โปรแกรมซูเปอร์สุ่มสำหรับสุ่มข้อความพฤติกรรมที่แสดงถึงประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวม เมื่อนักเรียนสุ่มได้ข้อความใดขึ้นมานะคะ ก็จะมีการกำหนดทั้งบทลงโทษและการให้รางวัลในแต่ละพฤติกรรมนั้นๆค่ะ ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วเราไปทำกิจกรรมร่วมกันเลยค่ะ
อ่ะเริ่มจากเลขที่หนึ่งค่ะทอยลูกเต๋าได้เลย อ่ะ <laughs> ได้หนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะลูกว่าโปรแกรมเนี่ยมันจะสุ่มพฤติกรรมอะไรออกมาให้หนูนะคะ อ่าจอดรถในที่ห้ามจอดโดนเสียค่าปรับสามร้อยบาทค่ะเดี๋ยวนักเรียนเวลาเราทำกิจกรรมเรานั่งคิดไปด้วยนะลูกยืนคิดไปด้วยนะคะว่าแต่ละพฤติกรรมที่มันขึ้นมาเนี่ยมันเป็นผลประโยชน์ส่วนตนหรือผลประโยชน์ส่วนรวมเราลองคิดดูนะลองคิดดูก่อนนะอ่าต่อมาเลขที่สองพลอยเลยค่ะ
ติดบังเราเต็ม โอ้
อ่าได้หนึ่งเหมือนกันนะคะอ่า พฤติกรรมที่เลขที่สองน้องแยมได้คือ
เดินไปสิบแปดช่อง
ช่วยเหลือเพื่อนทำความสะอาดห้องเรียนได้เดินต่อไปอีกสองช่องค่ะต่อมาค่ะเลขที่สามค่ะ
สาม
ได้สามนะคะและ พฤติกรรมที่ ปุ๊กได้นะคะก็คือ ช่วยเก็บขยะและกวาดลานวัดได้รับรางวัลสองร้อยบาทค่ะ จากเกมที่หนูได้เล่นไปเมื่อกี้นะคะใครรวยที่สุดคะ
อายค่ะ
อ่าอายรวยที่สุดทำไมล่ะคะ
จากพฤติกรรมที่อายสุ่มได้เป็นการทำเพื่อผลประโยชน์ส่วนรวมค่ะ
แล้วผลประโยชน์ส่วนรวมนี้มันมันมีความสำคัญยังไงคะลูก ทำไมถึงทำให้อายรวยได้คะ
ทำให้ ทำให้ผู้อื่นมีความสุขค่ะ
อ่าทำให้ผู้อื่นมีความสุขแล้วก็ได้รับ
ผลตอบแทน
ผลตอบแทนอาจจะเป็นรางวัลต่างๆหรือว่าอาจจะเป็นการที่หนูได้เดินต่อไปในช่องด้านหน้าใช่ไหมคะ เราสามารถแยกออกได้ไหมคะทีนี้ว่าพฤติกรรมอะไรนะคะที่เป็นการทำเพื่อประโยชน์ส่วนตนและการทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมบ้างค่ะ
ประโยชน์ส่วนตน เช่น จอดรถในที่ห้ามจอดค่ะ
โกงเงินผู้อื่นเป็นประโยชน์ส่วนตนค่ะ
ฝ่าไฟแดงไม่เคารพกฎจราจรค่ะ
นอกจากประโยชน์ส่วนตนในหัวข้อประโยชน์ส่วนรวมใครจำอะไรได้บ้างลูก
ช่วยเหลือเพื่อนทำความสะอาดห้องเรียนครับ
ช่วยเก็บขยะและกวาดลานวัดค่ะ
ก็คือนักเรียนสามารถแยกได้นะคะทีนี้ลูกว่าอะไรที่เป็นประโยชน์ส่วนตนและอะไรที่เป็นการทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณนักเรียนนะคะที่ให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็หวังว่านักเรียนเนี่ยจะได้นำความรู้ที่ได้รับในวันนี้นะคะในเรื่องของการแยกประโยชน์ส่วนตนและการแยกแยะเรื่องประโยชน์ของส่วนรวมนะคะไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันของพวกหนูนะคะ
กิจกรรม หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง นวัตกรรม ของทางโรงเรียนวัดชลวาปีวิหาร ได้จัดทำเกมการศึกษาหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา โดยนวัตกรรมที่ได้จัดทำขึ้นนั้น สามารถนำไปปรับใช้ได้กับทั้ง สี่ หน่วยการเรียนรู้ และทุกระดับชั้น ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทำให้นักเรียนสามารถแยกแยะเรื่องผลประโยชน์ส่วนตน และผลประโยชน์ส่วนรวม และสามารถนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต เพื่อเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม และต่อต้านการทุจริต